ทุกๆการสอนทุกๆคาบที่เรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับเด็กเนี่ย ถ้ามันยิ่งทำให้ห้องสี่เหลี่ยมเนี้ย กับโลกภายนอกไม่ต่างกันมาก ผมว่านั่นคือการสอนที่ดีนะ ครับผมอาจารย์สุรเดช ลุนิทรานนท์นะครับเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสังคมศึกษา นะครับสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ชื่นชอบมากและรู้สึกจำได้จนถึงทุกวันนี้คงไม่พ้นงานโปรเจกต์เล็กๆโปรเจกต์หนึ่ง ที่ทำร่วมกับอาจารย์รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับก็เป็นพี่ๆน้องๆในวงการครูบาอาจารย์เนี่ยแหละครับมีความคิดเห็นร่วมกันหลายอย่างเลยว่า ทำยังไงที่ทำให้เรื่องของการสอนเนี่ยมันเป็นมากกว่าการเรียนการสอนในห้องสี่เหลี่ยม เรารู้สึกว่าการเรียนการสอนในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ กับเด็กที่จบออกไปในรุ่นใหม่ ที่มีความคิดใหม่ๆมากกว่าคนรุ่นเรานะครับหลังจากที่ทำโปรเจกต์นี้เสร็จเนี่ยกลับได้รับการเสนอชื่อให้เป็น1ใน5โครงการ ในการนำเสนองานประจำปีของสสส.ณ เวลานั้นนะครับทั้งนั้นที่เป็น no name เป็นหน้าใหม่สำหรับวงการสสส.พอสมควรแต่กลับได้รับการยอมรับนะครับสุดท้ายก็มีโปรเจกต์เล็กๆชื่อว่าโครงการแบบฝุ่นเป็นกระแสสังคมในจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับเรื่องของ PM 2.5 ตอนนั้นเนี่ย ก็มีเด็กอยู่ชุดหนึ่งซึ่งเราก็ คิดว่าเขาน่าจะทำอะไรได้มากกว่าการเรียนการสอนนะครับ เขาก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งเข้าประกวด อันนั้นเป็นอีกงานหนึ่งที่ผมภูมิใจมากก็คือทำให้เด็กในหลักสูตรของตัวเองเนี่ยได้ที่หนึ่งของภาคเหนือ งานนั้นเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนลงมือทำ เราทำหน้าที่เหมือนเป็นโคชชิ่ง เราแค่ guideline บางอย่างให้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเริ่มต้นจากตัวเด็ก แล้วก็จบที่ตัวเด็กถ้าในฐานะของอาจารย์คนหนึ่งเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจกับผลงานที่มันเกิดขึ้นและแน่นอนครับจากงานชิ้นนั้นอ่ะมันทำให้ตัวผมได้รับรางวัลในระดับมหาลัยตามมา อีกมากมายมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีเด็กที่เขาอยากจะทำอะไรที่นอกรั้วมหาลัยนะครับ พอวันหนึ่งต้องมาเป็นอาจารย์เนี่ยรู้สึกได้เลยว่าการถ่ายทอดเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก ผมพยายามที่จะตั้งคำถามกับตัวเองในวันที่เป็นอาจารย์ทำไมผู้ใหญ่หรืออาจารย์ที่เป็นกรรมการในการตัดสินตอนนั้นถึงเลือกเรา มีคณะกรรมการท่านหนึ่งที่ตัดสินผมนะครับท่านบอกว่าถ้าเลือกผมด้วยเหตุผลง่ายมากเลยว่า คือน้องพูดแบบเป็นธรรมชาติไม่จำเป็นต้องเฟก ไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากมาย นะครับและที่สำคัญคือน้องผ่านโลก ของการทำงานที่หลากหลาย คิดว่าสิ่งนี้สำหรับคนเป็นอาจารย์เป็นเรื่องที่สำคัญมากผมเลยเข้าใจว่า การที่เราจะมีการสอนได้อย่างทุกวันนี้มันเกิดขึ้นมาจากคนรอบข้างเห็นคุณค่าในบางอย่างในตัวเราก่อน แล้วเราก็ค่อยๆฟอร์มในสิ่งที่เราเป็นว่า แสดงว่าสิ่งที่เราเชื่อมันก็น่าจะถูกทางละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมสังกัด หลักสูตรสังคมศึกษา โจทย์ยากของมันก็คือว่าถ้าเราเป็นอาจารย์สอนคนที่จะวันข้างหน้าจะเป็นครูสอนสังคมเรื่องของความรู้เป็นสิ่งที่เราจะต้องสอนเขาอยู่แล้ว แต่เหตุผลก็คือว่ามันมีมากกว่านั้นก็คือว่ามันมีความเป็นศิลป์อยู่ในนี้ มันยากมากในการสอนลูกศิษย์ แล้วจะบอกว่าสิ่งนี้คือถูกผิด เราทำได้แค่บอกเขาว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราควรจะต้องเรียนรู้ เราควรจะต้องสร้างความเข้าใจ แต่เขาจะเลือกตัดสินใจใช้ชีวิตยังไง หรือเข้าใจในสิ่งที่เราชี้แนะแบบไหนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นวิถีที่เด็กแต่ละคนจะเลือก ในระหว่างกระบวนการสอนเนี่ย ผมไม่ค่อยตีกรอบเด็กอยู่ในห้อง การไปเจอโลกของความเป็นจริงอ่ะเป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ ในระหว่างที่ผมสอนแม้จะเป็นรายวิชาที่เป็นค่อนข้างเกี่ยวโยงกับศาสตร์ของแนวคิดทฤษฎี ผมก็สามารถที่จะพาเด็กไปอยู่นอกห้องเรียนได้นะครับ อย่างเช่นผมสอนในประเด็นเรื่องผู้สูงอายุ ผมก็ให้เขาไปเจอเลย ให้เขาไปเรียนรู้กับกลุ่มผู้สูงอายุ นะครับ กลุ่มแม่ๆเหล่านี้เขาก็จะสอนเด็กเด็กของผมเนี่ยกลายเป็นว่าผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นครูบาอาจารย์ตลอดเวลา ผมแค่ทำหน้าที่ในการโคชชิ่งให้เด็กเขาไปเจอ ในการเรียนการสอนในชุมชนนะครับ อันนี้เป็นสไตล์การสอนของผมเลย ถ้าตอนที่ผมเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยผมต้องยอมรับก่อนนะว่าไม่มี เหตุผลที่ไม่มีเพราะว่าเต็มไปด้วยความคาดหวัง สอนเด็ก100 คน ต้องเข้าใจว่าเด็ก100 คนต้องเข้าใจแบบเดียวกัน ตอนนั้นมองเด็กเป็นเมล็ดถั่วเขียวมากเลยเหมือนกันหมดนะครับ จุดที่สำคัญมากเลยคือว่าถ้าเราลดความคาดหวัง ที่เรามีต่อตัวเด็กลง แล้วลองมองเงื่อนไขว่าเด็กแต่ละคนมีเงื่อนไขของการมาเรียนแตกต่างกันมาก แม้แต่ตัวเราเองก็เข้ามาในเงื่อนไขที่แตกต่างกัน มันทำให้การสอน การเรียนร่วมกันอ่ะมันแฮปปี้มากเลย ในการที่จะเดินไปพร้อมๆกันคือไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ผมทุกวันนี้ ก็รู้สึกว่าคำเดียวเปลี่ยนชีวิตอ่ะมันมีอยู่จริง เมื่อไปเจอลูกศิษย์ลูกหาที่จบไป แล้วเขาส่งข้อความมาบอกเราว่า หนูเป็นครูได้ทุกวันนี้ เพราะคำพูดของอาจารย์ตอนที่ไปนิเทศในวันนั้นเนี่ยคือคำนี้สำหรับผมเนี่ยมันหล่อเลี้ยงตัวผมในฐานะที่ยังเป็นอาจารย์อยู่ โดยส่วนตัวผมไม่เคยบอกให้ลูกศิษย์เรียกผมว่าเป็นครูนะ ผมจะบอกว่าเราเป็นแค่คนเป็นอาจารย์ ถ่ายทอดเรื่องราวบางเรื่องได้ ไกด์ไลน์บางอย่างได้ แต่ความเป็นครูนี่มันหนักแน่นมากกว่านั้น ดังนั้นวันหนึ่งสามารถที่จะฟอร์มเด็กบางคนขึ้นมาจนเป็นครูได้เนี่ย แล้วเด็กคนนั้นกลับมาหาเราด้วยความพูดบางอย่าง ผมคิดว่านั่นเพียงพอแล้วสำหรับอาจารย์นะครับ จริงๆแล้วเรื่องของการเป็นอาจารย์ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำแล้วผมเชื่อว่าอาจารย์ทุกคนควรมี คืออย่าสอนหลักการแนวคิดทฤษฎีที่มันขัดแย้งกับโลกของความเป็นจริง ทุกๆการสอนทุกๆคาบที่เรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับเด็กเนี่ย ถ้ามันยิ่งทำให้ห้องสี่เหลี่ยมเนี้ย กับโลกภายนอกไม่ต่างกันมากผมว่านั่นคือการสอนที่ดีนะ การสอนที่ดีคือไม่ใช่การอ่าน PowerPoint การสอนที่ดีจึงไม่ใช่การบอกว่าลูกศิษย์เราจะต้องเข้าใจมันแบบไหนผิดหรือถูกยังไงแต่การสอนที่ดีก็คือการทำให้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนกันระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ในห้องเรียน เวลาที่เขาไปใช้ชีวิตอยู่ภายนอกมันไม่ได้ขัดแย้งกัน มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันดูแล้วมันเป็นคู่ตรงข้ามกันจนเกินไป วันข้างหน้าพอเด็กเราออกไปเขาจะเริ่มเข้าใจเองว่าเรื่องของการเรียนเนี่ย มันเกี่ยวโยงกับชีวิต และเขาต้องเป็นคนเลือกเอง เมื่อเขาเรียนไปแล้วแนวคิดก็เรียนไปแล้วทฤษฎีก็เรียนไปแล้วแต่เขาจะเลือกเดินทางไหนเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาเอง